มีคนคอยห่วงใย ให้อภัย จากร้ายเป็นดี ล้มแล้วลุกใหม่ จงตั้งใจก้าวต่อไปมั่นในศักดิ์ศรี ความหวังยังมี คิดดีทำดีแล้วก้าวต่อไป คิดดีทำดีแล้วก้าวต่อไป ความผิดพลาดพลั้ง มีหา จงคิดว่า เราฝันร้ายไป มีคนคอยห่วงใย ให้อภัย จากร้ายเป็นดี ล้มแล้วลุกใหม่ จงตั้งใจก้าวต่อไปมั่นในศักดิ์ศรี พลาดพลั้ง ความหวังยังมี คิดดีทำดีแล้วก้าวต่อไป คิดดี ทำดีแล้วก้าวต่อไป คิดดี ทำดีเพื่อแผ่นดินไทย
ครับตลอดระยะเวลา 5 วัน 4 คืนที่น้องๆทั้ง 3 ตำบลได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ ก็ถือว่าครบกระบวนการนะครับ และในโอกาสนี้นะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ ให้กับลูกน้องนะครับกับผมให้ขอกราบเรียนเชิญ ท่านนายอำเภอหนองสองห้อง ท่านจารึก เหล่าประเสริฐได้ ปิดโครงการนะครับ แล้วก็ ให้กำลังใจกับน้องๆทั้ง 3 ตำบลนะครับ เพื่อที่จะได้ไปเป็นคนดีนะครับของสังคมของชุมชนหมู่บ้านตำบลและเป็นกำลังหลักของประเทศชาติสืบไปในการนี้กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอ ได้กล่าวปิดโครงการกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่าน หัวหน้าส่วนราชการท่านผู้นำท่านผู้บริหารท่านประมุโส ท่านวิทยากรท่านผู้มีเกียรติแล้วก็สวัสดีลูกหลานทุกคนครับ อีกไม่กี่อึดใจเราก็ได้กลับบ้านแล้วนะครับ มีใครอยากอยู่ต่อไหม ครับลูกทุกคนนะเรามาอยู่ด้วยกัน เกือบ5 วันเต็มๆนะครับ เรา ได้หลายสิ่งหลายอย่างสิ่งแรกคือ เราได้เพื่อนนะครับ หลายคน เคยขับ มอเตอร์ไซค์สวนกันเดินสวนกันในตลาดนะแต่เราก็ไม่เคยรู้จักกันนะเพียงเห็นแต่หน้า เรามาอยู่ร่วมกันถึงรู้ว่าอ๋อ คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นครับอันนี้คือเราได้เพื่อนครับได้มิตรนะครับซึ่ง มันก็ดีหลายอย่างเวลาเราโตขึ้นครับเราสามารถพึ่งพากันได้ อย่างน้อยๆเวลาเราไปเที่ยวงานเที่ยวการหมู่บ้านนั้นบ้านนี้ เราก็มีเจ้าภาพดูแลเราแล้วนะครับ เป็นห่วงเป็นใยคุ้มครองเรา นะมีอะไรก็คอยส่งข่าวกันอันนี้คือมิตรที่เกิดจากที่นี่ครับนอกจากนั้นเราก็ได้ความรู้นะครับ มี หลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อนครับ พอมาฟังวิทยากรเล่าวิทยากรบรรยาย เราเพิ่งรู้เลยโอ้ อันนี้บางครั้งเรานึกว่ามันถูกมันเป็นความผิดนะครับ เคยขับรถ ตามใจตัวเองเราก็เพิ่งรู้ว่ามันผิดกฎจราจร มันรู้กันตอนที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยจาก ตำรวจมาเล่าให้ฟังครับเคยแต่งรถซิ่งก็เพิ่งรู้ว่าโอ้ทำแบบนี้มันผิดนะครับ เคยขับเสียงดังก็เพิ่งรู้ว่ามันก่อเหตุรำคาญให้คนอื่นครับเพราะนั้นเรามาอยู่ตรงเนี้ยเราได้ความรู้ ในขณะเดียวกันนะครับ เราก็ได้ข้อคิด นะครับได้ข้อคิดก็คือ เสมือนคำแนะนำนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อเราในภายภาคหน้าครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ วิทยากร หรือผู้ เป็นพี่เลี้ยงมาเล่ามา ชวนเราทำ นะครับพอเรา นั่งคิด นั่งสมาธิหรือว่าใครควรดูเนี่ยเราก็เลยเกิด พัฒนาความคิดอ๋อตรงนั้นมันไม่ดีครับเราเคยทำในสิ่งที่ ทำร้ายจิตใจคนอื่นนะ ทำร้ายจิตใจคนที่ห่วงใยเรา เราก็ได้ข้อคิดว่า ต่อไปเนี้ยเราจะไม่ทำอีกแล้วครับเมื่อสักครู่ ก่อนที่จะเริ่มพิธีการนายอำเภอไปยืน อ่านคำสารภาพความในใจที่ทุกคนเขียน ติดไว้บนกระดานด้านหลังพวกเราครับ อ่านแล้วก็ซึ้ง นะเรียกว่า มีอารมณ์อินนะกับที่พวกเราเขียนนะครับเป็นคำที่ซึ้งมากนะครับ บางคน เขียนบรรยาย เกินกว่านิยายในหนังเขาจะทำได้เหมือนนะครับหลายคน สารภาพ กลับไปจะทำ ดีเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อพี่ ผู้ปกครองห่วงใย หลายคน ตั้งใจจะไปกราบพ่อแม่ครับใจนายอำเภอนั้น อยากให้ลูกหลานทุกคนเก็บ คำสารภาพที่อยู่ด้านหลังเนี่ย นะหลังเลิกนะครับ จะขออนุญาตวิทยากรนะกลับไปเอา ข้อเขียนของตัวเองนะครับเก็บไปที่บ้าน ครับ จะเอาไปมอบกับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ก็ได้ถ้าไม่เขิน นะครับถ้ายังเขินอยู่เก็บไว้ในที่ที่คุณคิดว่าอยากเก็บไว้ครับเอาไว้วันใดที่คุณพร้อม ครับ ค่อยเอามาให้พ่อให้แม่อ่านหรืออ่านให้พ่อแม่ฟังครับ ถ้ายังอายยังเขินก็เก็บไว้นั้นแหละแต่เราก็ไปฝากกับพ่อแม่แบบใหม่ไม่เหมือนแบบเก่า ให้เหมือนกับที่คุณเขียนสารภาพความในใจออกมาครับ จะไปอัดกรอบยิ่งดีนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลย ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาอยู่ตรงนี้ เรา บรรลุ ในสิ่งที่เราคิด เราจึงเขียน ข้อความเหล่านี้ออกมาเก็บไว้เลยครับนะมันเป็นคำ หรือ บทความที่มีคุณค่าสำหรับพวกเรามากนะเก็บไว้ วันใดที่เราท้อ วันใดเรารู้สึก คิดจะทำในสิ่งที่ ไม่ดีคิดในทำในสิ่งที่มันฝืนกับวิทยากรแนะนำแล้ว เราไปหยิบ แผ่นที่คุณเขียนให้ออกมาดูออกมาอ่านนะครับจะทำให้เราตั้งสติได้นะผมอ่านดูแล้วเป็นคำเขียนที่มีคุณค่ามากครับ ผมอาจจะ ขอ คำเขียนบางคนนะเอามาลงในหนังสือเพื่อให้คนอื่นได้รู้ ว่ารุ่นเรานั้น มีอะไรดีๆหลายอย่างที่จะเป็นสิ่ง เตือนใจแก่คนอื่นได้นะครับเพราะนั้น น้องๆเก็บไว้นะครับเก็บไว้ทางอำเภออาจจะติดต่อคุณภายหลังขอถ่ายสำเนามาให้คนอื่นอ่านครับบางคนเขียนแล้วอ่านแล้ว ชวนน้ำตาไหลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นคำเขียนที่มีคุณค่ามากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การเขียนออกมานั้น มันเป็น อารมณ์ที่กลั่นออกมาสุดๆนะครับแต่สิ่งที่ จะให้ดีที่สุดคือเราต้องทำให้ได้กับสิ่งที่เราคิดเรากล่าวมาเป็นคำพูดจริงๆนะครับ ผมหวังอย่างยิ่งว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตของเราครั้งเนี้ยพวกเรากลับไปนะครับ เราจะเป็นคนใหม่ของครอบครัวนะครับ อย่าไปเขินกับสิ่งที่เราจะปฏิวัติตัวเองนะครับ อย่าไปอายกับสิ่งที่เราปรับเปลี่ยนนะครับ คนที่อยู่ทางบ้าน พร้อมรอครับ จะเห็นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่ในตัวเรา เขาจะชื่นชมเรานะครับ วันนี้กลับบ้านนะครับ ไปทำอะไรที่ ให้ทางบ้านชื่นใจ จะซื้อข้าวของผลไม้